ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมังกรน้อยอยู่ตัวหนึ่งมังกรน้อยตัวเนี้ยมีความใฝ่ฝันว่าโตขึ้นอยากเป็นเหมือนราชาแมลงสาบผู้ยิ่งใหญ่ ที่สามารถรบชนะทั้งสามภพวันหนึ่งมังกรน้อยได้เดินทางไปหาปรมาจารย์สกังเพื่อเรียนวิชาตดเหม็น จนเขาสามารถสำเร็จวิชาตดเหม็นได้ เขาก็ได้เดินทางไปต่อปริญญาตรีกับศาสตราจารย์ปาปักเป้า เพราะเขาคิดว่าเขาสามารถพองตัวใหญ่และต่อกรกับแมลงสาบได้ จนสุดท้ายเขาสามารถพ่นไฟล้างเผาสวรรค์และเรียกพายุเผานรกได้ เขาเป็นดั่งราชาทั้งสามภพเขาจึงได้เดินทางกลับมาด้วยความมั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะราชาแมงสาบได้ แต่เมื่อเขาเดินทางมาถึงเขากลับถูกราชาแมงสาบเอาเท้าเหยียบเขาจนเละตุ้มเป๊ะไปเลยและครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วที่ต่างโลกมีมนุษย์ปลาหมึกคนหนึ่งมนุษย์ปลาหมึกคนนี้อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่ วันหนึ่งได้มีคนนำเค้กแสนสวยมามอบให้มัน เมื่อมันดมดูมันรู้สึกว่ามันสามารถกินได้กับกาแฟถ้วยใหญ่ มันจึงได้เดินทางไปหาพ่อมดว่าท่านพ่อมดข้าขอกาแฟถ้วยใหญ่ เพื่อมากินกับเค้กแสนสวยของข้าได้ไหมพ่อมดคิดในใจร้อนรุ่มว่าปลาหมึกเนี่ยจะมาขโมยกาแฟถ้วยโปรดของเขา เขาจึงได้หยิบเวทมนต์มาสาปปลาหมึกตัวนี้ให้กลายเป็นอั่งเปาพร้อมกับส่งให้ลูกหลานตัวเองได้ไปกินเป็นอาหารละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงแสนสวยอยู่คนหนึ่งเจ้าหญิงคนนั้นคิดว่าตัวเองสวยที่สุดในโลก วันหนึ่งเจ้าหญิงได้เดินทางเข้าไปในป่า และได้พบเจอกับนกยุงตัวใหญ่ นกยุงตัวนั้นถูกผู้คนห้อมล้อมและชื่นชมในความสวยงามของเธอ เจ้าหญิงจึงคิดว่าถ้าฉันไปยืนใกล้ๆ คนต้องหันมามองฉันแน่ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ทุกคนต่างอาเจียนออกมา เพราะความสวยของเธอนั้นเป็นเพียงสิ่งที่เธอคิดไปเอง เธอเสียใจเป็นอย่างมากและยอมรับความจริงไม่ได้ เธอจึงได้เดินทางไปหาเจ้าชายรูปงาม และเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เจ้าชายโกรธไปอย่างมาก เลยมีความหมายปองว่าจะต้องสังหารนกยูงตัวนั้นให้ได้ เมื่อเจ้าชายเดินทางเข้าไปถึง และได้ประสบพบเจอกับนกยูง เจ้าชายได้ตกหลุมรักนกยูงในทันที ด้วยไฟโทสะ เจ้าชายจึงได้จุดไฟเผาเจ้าหญิงทั้งเป็น ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อกี้นี้มีกวางเรนเดียร์ตัวใหญ่ชื่อชอปเปอร์ที่หน้าตาเหมือนกอริลลาวันหนึ่งชอปเปอร์ได้เดินทางเข้าสู่ทะเลสาบแกนไรระหว่างทางชอปเปอร์ได้เจอกับแวมไพร์ตัวใหญ่ชอปเปอร์ได้ชวนแวมไพร์ตัวนั้นให้ขึ้นเรือไปกับเขา เมื่อแวมไพร์ตัวนั้นขึ้นเรือมาชอปเปอร์ก็ได้รักษาให้แวมไพร์ตัวนั้นจนหายและได้รู้ว่าแวมไพร์ตัวนั้นจริง ๆ แล้วเป็นซอมบี้ชอปเปอร์หวาดกลัวเป็นอย่างมาก จึงได้รักษาให้ซอมบี้ตัวนั้นอีกทีนึงเมื่อซอมบี้ได้ถูกรักษาซอมบี้ได้กลายร่างเป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ชอปเปอร์งุนงงไปอย่างมากว่าจริง ๆ แล้วอ่ะสิ่งที่เขานำพาขึ้นรถมามันคืออะไรชอปเปอร์และหวาดกลัว จึงได้ใช้เวทมนต์เฮือกสุดท้ายของตัวเองสาปพ่อมดให้กลายเป็นภูเขาอีสเตอร์ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเกาะอีสเตอร์ก็มีรูปปั้นของพ่อมดคนนั้นตั้งอยู่เรียงรายเต็มไปหมด
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีม้าโพนี่อยู่ตัวหนึ่ง เป็นม้าโพนี่ที่สวยงามเป็นอย่างมาก ม้าโพนี่ได้ออกเดินทางตามหาอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก วันหนึ่งมันได้เผลอกินแมลงวันเข้าไป มันจึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่อร่อยที่สุดในโลกคือแมลงวัน มันจึงได้ออกเดินทางเพื่อตามหาผู้ที่มีอุดมการณ์เหมือนกัน เมื่อมันเดินทางไปไกลสุดขอบฟ้าได้พบเจอกับแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ แวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ได้สอนมันว่า ยุงมีรสชาติที่อร่อยกว่าแมลงวัน ม้าโพนี่ไม่เชื่อ จึงได้ออกเดินทางไปต่อ และได้พบเจอกับพ่อมดดัมเบิลดอร์ผู้ยิ่งใหญ่ดัมเบิลดอร์ได้สอนมันว่า จริงแล้วอุนจิอร่อยกว่าทุกสิ่งบนโลก เมื่อม้าโพนี่ได้ลองกินดู จึงได้รู้ว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีตัวตลกตัวหนึ่งชื่อมังกี้ดีลูฟี่เขาอาศัยอยู่ในทะเลสาบอิสบู เป็นทะเลที่กว้างใหญ่ เขามีความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย แต่แล้วเมื่อเขาได้ล่องเรือไปไกล เขาได้พบเจอกับไก่ ไก่ตัวนั้นได้พูดคุยกับเขาว่า การเป็นราชาโจรสลัดไม่เห็นเท่เลย เมื่อลูฟี่ได้คิดและตรึกตรองดู เฮ้ย มันเป็นความจริงจริงด้วย ลูฟี่ก็แอบเคืองที่ไก่นั้นมีความรู้มากกว่าตัวเอง ลูฟี่จึงจับไก่ตัวนั้นมากิน เพราะคิดว่าถ้ากินไก่เข้าไปแล้ว ลูฟี่ต้องฉลาดแน่นอน แต่แล้วลูฟี่หารู้ไหมว่าไก่ตัวนั้นจริงๆแล้วคือ